สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไปชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้รู้คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ขอมาพาผู้ชมกับเพื่อนๆไปดูเว็บเคลม claimfree สลับกับการทดลองขุดของ ซี พี ยู Mining Project นะครับสลับมาที่ claimfree บ้างเพราะว่าไอ้เว็บขุดเนี่ยพอเราปล่อยขุดแล้วมันก็เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันปล่อยว่างเราก็คงยังเคลมเป็นปกตินะครับแอดก็ยังเคลมไปเรื่อยๆนี่ครับมันมีเว็บเคลมใหม่มาเป็นของ FaucetPay นะครับแต่ว่าเป็น FaucetPay ที่ให้เราอนุญาตให้เราเคลมแล้วก็เอาเข้ากระเป๋า FaucetPay นะครับนี่ครับเว็บนี้เราจะเคลมได้สามเหรียญนะครับเคลมได้สามเหรียญเลยเนี่ยตามที่เขาแจ้งไว้นี่นะครับอ่าสีมันคล้ายไปซะแล้วเนี่ยตัวชี้เนี่ยตัวชี้สีมันคล้ายกันไปซะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสีตัวชี้โอเคนะครับก็จะได้ทั้ง Bitcoin ได้ทั้ง Ethereum แล้วก็ได้ทั้ง Dogecoin ได้สามเหรียญเลยนะครับแล้วก็เวลาเราจะถอนเราก็สามารถที่จะเข้าไป withdraw ได้เลยในแต่ละเหรียญละเหรียญเขาจะมีขั้นต่ำอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พาไปดูทีนี้พอเราสมัครเข้ามาก็ลิงก์แนะนำอยู่ใต้คลิปนะครับแต่ที่ลิงก์แนะนำปั๊บมันก็จะพามาสู่หน้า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 สมัครนะครับหน้าสมัครหน้าหน้า sign in ของเว็บ FaucetPay แล้วก็ใส่อีเมลลงไปครับใส่อีเมลของของเพื่อนๆคุณผู้ชมลงไปก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยเข้ามาก็จะมาเจอหน้าแดชบอร์ดประมาณนี้นะครับทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์หมดนะครับอันนี้แอดมีเคลมไว้ได้แล้วนิดๆหน่อยๆนะครับเคลมไปนิดๆหน่อยๆทดลองนะครับก็ถ้าเราจะเข้าไปเคลมนะเราก็กดเข้าไปที่ Faucet ตรงนี้เลยนะครับที่ Faucet นี่เลยกดปั๊บรอแป๊บหนึ่งครับอ่ามันก็จะเด้งมาหน้านี้เห็นไหมครับถามว่าตัว B Faucet จะเป็นสีแดงนะครับเราทีนี้เราเลือกอะไรมันก็อัตโนมัติมันก็จะเลือกให้เรียงไปทีละทีละเหรียญเลยนะครับเริ่มแต่ Bitcoin Bitcoin ธรรมดานะครับแล้วก็ไป Ethereum แล้วไป Doge อ่ะที่ Bitcoin วิธีการนะครับง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ไปแสดงตัวตนว่าเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแตะลงไปนะฮะนะครับแตะลงไปเลยแตะปั๊บพอยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรครับเรียกร้องเลยเนี่ยครับเรียกร้องเลยยืนยันตัวตนเสร็จเรียกร้องเลยนะครับเคลมเลยปั๊บ อ่าเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะบอกว่า คุณได้หนึ่งซาโตชิ BTC นะนะครับเนี่ยได้หนึ่งซาโตชิ BTC แล้วพอ Bitcoin เราได้แล้วนะครับเราก็จะไปที่ Ethereum ต่อ แต่ที่ Ethereum ครับโฆษณามาก็ถอยหลังนะครับแต่ที่ Ethereum ไปยังอ่ามาแล้วนะครับมาที่ Ethereum แล้วนะครับ พอมาที่ Ethereum ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ยืนยันตัวตนแล้วก็เคลมตรงนี้นะครับ อ่ายืนยันตัวตนก่อนเลยปั๊บ อ่าแล้วก็ เคลมอยู่ไหน เอ้าคำว่าเคลมหายไปไหนแล้ว เคลมหายไปไหน หน้าโฆษณามาถอยหลังกลับครับ อ่า ถ้าถ้าหน้ามันหายไปก็ refresh ใหม่นะครับ refresh หน้าจอใหม่ refresh หน้าจอใหม่ครับเข้าอยู่ที่ Ethereum นะครับ อ่าไม่ต้องแจ้งเตือนละ อ่ะนี่นะครับ ก็ถ้าภาษาอังกฤษอ่าเคลมมาแล้วนี่ครับอ้าวโฆษณามาแล้วต้องถอยหลังกลับนะครับ ถอยหลังกลับถอยหลังกลับอ้าวอยู่ที่นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ แตะที่ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็เคลมเลยปั๊บ โฆษณามาถอยหลังกลับ เคลมยังเคลมแล้วนะครับนี่ครับเคลมแล้วก็ บอกว่ายูฮูคุณได้รับแล้วสามซาโตชินะครับ เราขออะไรมาเราก็ไม่ต้องก็ได้ครับเนี่ยได้สามซาโตชิแล้วนะครับ Ethereum นะฮะ Ethereum แล้วทีนี้ในแต่ละเหรียญที่เราเคลมเราต้องรอสามนาทีนะครับ ต้องรอสามนาที นะฮะเห็นไหมครับเวลานะครับเวลานับถอยหลัง นะครับ สามนาทีเราก็ไม่ต้องไปรอแล้วครับเราก็ไปเหรียญ Dogecoin เลยแตะที่สัญลักษณ์ Dogecoin โฆษณามาถอยหลังกลับนะครับ นะฮะ เราก็อยู่ที่หน้า Dogecoin นะครับ อยู่ที่หน้า Dogecoin ยืนยันตัวตนแล้วก็เรียกร้องเคลมตรงนี้เลย ยืนยันตัวตน แล้วก็เคลม โฆษณามาถอยหลังกลับนะครับ อะไรเอ่ยถอยหลังกลับอีกทีหนึ่ง อ่ามาแล้วครับ อ้าวยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนใหม่ เรียกร้องอีกทีหนึ่ง อ่าเราได้แล้วนะครับได้หนึ่งแสนสี่นะฮะได้หนึ่งแสนสี่นี่ แสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ ซาโตชิของ DOGE นะครับ นะฮะ โอเคทีนี้เราก็ ดูว่าเราเราจะวนมาที่ บิตคอยน์อีกรอบหนึ่งเนี่ย เวลามันมันถึงมันมันผ่านไปได้หรือยังสามนาทีลองดูนะครับ กลับมาที่ Bitcoin ปั๊บยังเหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีกับสี่สิบวินะครับ จึงจะเคลมได้อีกก็รอให้ครบสามนาทีแล้วก็เคลมได้อีกรอบหนึ่งเรียงนะครับ เราก็จะมาเรียง Bitcoin หรือใครใครจะเรียงยังไงก็แล้วแต่ตามสบายเลยครับ นะไม่จำเป็นจะต้องเรียง Bitcoin Ethereum Doge นะครับ ก็คลิกไปเลย Bitcoin Ethereum Doge หรือใครจะเอา Doge ก่อน Bitcoin อะไรก็แล้วแต่ตามสบายเลยก็คือวนกลับไปกลับมาเนี่ย วนไปเรื่อยๆพอครบพอครบสามนาทีก็วนได้อีกรอบหนึ่งครบสามนาทีก็วนได้อีกรอบหนึ่งทีนี้ไปดูว่าถ้าเราจะถอน ถอนอย่างไรนะครับ ถอนอย่างไร ถอนอย่างไร ถอนเราไปที่หน้า dashboard ครับอ้าวโฆษณามาถอยหลัง โฆษณาก็ก็ถี่พอประมาณนะครับไม่ถึงกับถี่เยอะนัก ก็ถือว่าถี่พอประมาณ ก็ไปดูที่แผงควบคุมนะครับ นี่ อยู่ที่แผงควบคุมเราก็จะไปดูการถอนของเราได้ Bitcoin Bitcoin นะครับ BTC BTC เนี่ยการถอนจะขั้นต่ำจะอยู่ที่ห้าสิบซาโตชินะครับ ห้าสิบซาโตชิไม่สูงนะครับ ไม่สูง โอเคนะครับห้าสิบซาโตชิของแอดนี่ มาลองครั้งหนึ่งแล้วก็ยาวไปเลยไปไปทำอื่นไป ไปขุดไปอะไรเรื่อยเฉอยไปเลยยังไม่ได้มาเคลมเพิ่งจะเข้ามานี่นะครับ แล้วก็ Ethereum ลองแตะถอนดูนะครับ Ethereum จะอยู่ที่สองร้อยซาโตชินะครับสองร้อยซาโตชิของ Ethereum ก็ไม่สูงนะครับ ไม่สูง ไม่สูงถือว่าทำได้อยู่นะครับ แล้วส่วน Dogecoin แตะไว้เลย ถอน Dogecoin เนี่ย อันนี้เยอะหน่อย จุดศูนย์ห้าจุดศูนย์ห้า Doge นะครับจุดศูนย์ห้า Doge แต่จุดศูนย์ห้า Doge เนี่ย เราได้ทีละแสนกว่าเนี่ย มันก็ไม่น่าจะยาก น่าจะเป็น step เดียวกันกับ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ นะฮะพอเราได้รอบรอบละแสนกว่าแสนกว่าสองรอบก็สองแสนกว่า เพราะฉะนั้นได้จุดศูนย์ห้าเนี่ยห้าล้านเนี่ยไม่ไม่น่าจะนานนะครับ ไม่น่าจะนาน เราก็จะถอนได้ ก็เป็นอีกเว็บหนึ่ง ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเว็บที่ ที่อยู่ใน เครือข่ายเดียวกับ Faucetpay หรือเปล่า แต่มันเป็น Faucetpay แต่มันเติม Z เข้าไปอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ลองดูนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก็ลิงก์แนะนำอยู่ ใต้คลิปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครเข้าไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะจะแนะนำเพื่อนๆของของเพื่อนๆต่อกันเป็นทอดๆไปนะครับ ก็จะมาดู ตรงลิงก์อ้างอิงนี้นะครับ การอ้างอิงเนี่ย refer link เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ นี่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  เอ่อลิงก์อ้างอิงอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย ลงทะเบียน ให้ลิงก์อ้างอิง หาตรงไหนเอ่ย โอเคครับก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมลิงก์อ้างอิงมันจึงยังไม่โผล่ นะครับ ก็อาจจะเราจะต้องเคลมไปสักพักดูที่ dashboard สิ dashboard จะมีลิงก์อ้างอิงให้ไหม อ๋ออยู่นี่ครับ ลิงก์อ้างอิงอยู่นี่นะครับลิงก์อ้างอิงอยู่ในหน้า dashboard อยู่ข้างล่างนะครับ อ่าถ่ายจอขึ้นไปข้างบนจะเจอลิงก์อ้างอิงข้างล่างส่วนคำว่าอ้างอิงตัวนี้คือเข้าไปดูว่าอ่า ไอเนี่ยเขาจะมีโบนัสให้เราถ้าเกิดกรณีเราชวนเพื่อนของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะมีโบนัสในการชวนเพื่อนให้เรานะครับ อันนี้ก็ ถ้าจะเข้าไปดูก็คือดูตรงนั้นถ้าไม่เข้าไปดูก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็ เขาก็จะให้รางวัลเราในการที่เราเชิญเพื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยใครเชิญเพื่อนมากน้อยแค่ไหนก็จะให้โบนัสเรานะครับ โดยที่เขาก็เอาเงินเอา ยอดเหรียญจากในเว็บของเขาเนี่ยมาให้นะครับไม่ได้ไปหักเงินของเพื่อนๆมานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะชวนเพื่อนๆต่อๆกันไปได้ก็โดยที่หน้า dashboard เลื่อนขึ้นไปนะครับจะเจอลิงก์อ้างอิงเดี๋ยวลิงก์อ้างอิงของแอดก็จะวางไว้ใต้คลิปนะครับ นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับน่าจะได้อีกรอบแล้วแหละ น่าจะได้อีกรอบแล้วเนี่ยรอบสองแล้ว คุยไปคุยมาเนี่ยได้อีกรอบแล้วนี่ไงแล้วก็แตะเลยนี่ปั๊บโฆษณามาใช่ไหมครับยืนยันตัวตนเรียกร้องสิทธิ์เลยเคลมปั๊บมาอีกแล้วอีกหนึ่งนี่นะครับสามนาทีได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเนี่ย หนึ่งซาโตชินี่จะนึกว่ามันเล็กๆน้อยๆนะครับหนึ่งซาโตชินี่ไปแปลงเป็นเหรียญ Zcash ได้สามร้อยห้าสิบสอง ประมาณสามร้อยห้าสิบสอง นะฮะประมาณนี้ครับสามร้อยห้าสิบสองซาโตชิของ Zcash ถ้าแปลงเป็นเหรียญ DOGE เนี่ยโหได้ ได้เยอะเลยนะครับ ได้เป็นแสนเหมือนกันได้ได้เป็นแสนเหมือนกันเพราะนั้นอัตราส่วนน่าจะเป็นอัตราส่วนเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งซาโตชิของ Bitcoin เนี่ย เยอะครับแอดเนี่ยเก็บทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งเนี่ยเก็บไป ได้ได้ห้าหกร้อยซาโตชิก็ เอาไปแปลงเป็น Zcash สักทีเพื่อถอนเข้า Binance ก็ โอเคครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ cryptocurrency สกุลต่างๆนะครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ